เอาละครับนี่คือ รายการเกาะติดชีวิตซูเปอร์สตาร์ที่คนทั้งประเทศรอคอยครับ และเขาก็คือ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
อ๋อทางนี้นะครับ โอ้ ดีฮะ
เดี๋ยวขอใส่แว่นก่อนฮะเดี๋ยวคนจำไม่ได้
โอเค นี่ทำไมพี่ตอนเข้าวงการใส่แว่นเข้าวงการนะครับ โอ้ ตายแล้วเลยเช้านี้เราไปไหนนะครับ
เช้านี้เรา จะ ขับรถนะครับ
ครับ
ไปฝากพี่คนหนึ่งทำตัวเรือนไมล์นิดนึง
พี่ครับ อ่า
พอดีว่าคนนี้เขาเป็นแนวแบบว่า build interior
ใช่
ภายใน ไอ้พวกแบบว่าพลาสติกแตกๆอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยพลาสติกที่มันแบบแต่นี่ไม่อันนี้อันนี้ไม่แตกนะ
ครับอ่ะ
หมายถึงว่าถ้าพลาสติกรถมันแตก
ครับ
หรือว่าเลนส์หน้าจอหรือว่าการขึ้นงานพลาสติกรถสมัยก่อนรถคลาสสิกเนี่ย
ครับ
มันจะแตกลายงา
อ่า
แต่พี่คนเนี้ยเขาขึ้นโมใหม่ให้ได้เลย
โอเค
นี่คือความแบบความเก่งของเขา
อืม
เพราะว่า ของ Classic Boy เนี่ยในรถทุกๆคันเราจะให้พี่คนนี้ทำภายในแล้วเขาทำได้ทุกรุ่นด้วย
อืม ครับ
ครับก็เลยจะขับเจ้า ออสติน จี ที หนึ่งพันสามร้อยเนี่ยเอาไปให้เขาทำภายในเพิ่มเติมนิดนึง
นะฮะ
เพราะว่าเราทำมาสวยทุกอย่างหมดแล้วแหละทุกอย่างนี่
ครับ
perfect หมดละแต่เหลือแต่พวกเรือนไม้เนี่ยที่มันแบบขุ่นๆน่ะ
ครับ
แกก็จะแกะแงะออกมา
อืม
อ่า
เดินใหม่นี่คือตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเหรอครับ
ใช่ส่วนได้นะมัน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 ความความเรื่องความเก่าของรถเนี่ยมันจะ
โดนแดดเนี่ย โดนแดดอะไรเป็นไง
โดนแดดเลียมันก็จะแบบ
แตกนะ
ด่างๆเขาเรียกว่าด่างดีกว่าอันนี้อันนี้ยังไม่แตกอันนี้สมบูรณ์
ด่าง โอเค
มันด่างแกก็จะขัดให้อะไรให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หลายๆอย่างแกขึ้นโมได้หมดนะคนนี้เก่งมาก อ่าแล้วก็พี่ก็จอดโฟล์กไว้ด้วยคันหนึ่ง
อืม เราก็จะไปเอาโฟกอีกคันหนึ่ง
อ่า ใช่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปรับไอตัวของโฟล์ก
อ่า ใช่
ความน่าสนใจอยู่ที่โฟล์กแต่ว่าเป็นโฟล์ก Type สามที่เขาเรียกว่า fastback ไทลาดนี่
นี่ โอ้โหข้อมูลแน่น
ไอ้นี่คือเจ้าคุณปู่เลยคนนี้
อ่า
คนนี้เจ้าคุณปู่แล้วเป็นลูกรักผมด้วย
อ่า
ผมบอกเลยว่าคันนี้นี่สุดมาก
ยังสีเดิมอยู่ไหมครับ
สีเดิมๆครับเอามาจากโรงงานเลยครับผมและแทบจะเป็นคันเดียวในไทยเลยที่เป็นเกียร์
อ่า
automatic นี
โอ้
automatic แท้เครื่องโฟล์กนะครับหายากมาก
เฮ้ย
นี่
เอฟฟงเอฟเฟกต์ไม่ต้องใส่นะ
ตรงนี้แหละ
เอาเสียงด้วยนั่นแหละ
ต้องอวยต้องอวย
โดนสุดเออ
ต้องอวยให้ดูนะให้ดูให้ดูให้ดูน่าสนใจ
ได้ข่าวคันนี้มีสี่ล้อด้วย
ใช่อ่า
ดึงพวงมาลัย
ไอหาไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มอไซค์ ต้องอวยให้น่าสนใจ
อ่านะครับ
ดูครับนี่แปดสิบแล้วนะครับก็บอกว่าร้อยยี่ครับคันนี้
อ่า
ล้อหลุด
นี่ครับผมใกล้ถึงอู่แล้วฮะ ได้ข่าวว่าถนนเส้นนี้มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าวันก่อนวันก่อนเนี่ยตอนที่ขับขับอยู่
อ่า ครับ
นะครับก็ตรงทางไปเรื่อยเนี่ย
อ่า
อยู่ๆมีมอไซค์คันหนึ่งขับนำเราไปแป๊บนึงเท่านั้นแหละ
เออ
ตัวเฮียสองตัวตัดผ่านถนนตัวเงินตัวทองอ่ะตัดผ่านถนน
ฮะ มาทำอะไรกันอยู่พี่
มันน่าจะไล่เอากันอยู่
เออ
ตัดผ่านฟึบไปรถมอไซค์เบรกไม่ทันเหยียบกลางลำมาเลยโค้มกิ้งเลยตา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  น่าสงสารมากแล้วเขาก็งงๆไงว่าเขาเหยียบอะไรอ่ะ
เออ แล้วเขาเป็นอะไรวะมอไซค์อ่ะ
เละมอไซค์พังคนเลือดอาบเลย
เฮ้ย ทั้งแถบเลย
แต่ตัวแต่ตัวเหี้ยสองตัวก็คือหันมองงงๆอ่ะว่าเอ้ยอะไรสะกิดหลัง
อ่า อะไรกระแทกหลังกูวะแล้วก็วิ่งตามต่อเนี่ยเหรอ
จริง เออ แล้วมันก็วิ่งลงน้ำไปสองตัว
อื
ประหลาดมากแต่ตัวใหญ่มากเพราะว่าเนี่ยดูดิอ่ะดูถนนมันเป็นคลองไง
อ่า อ่าริมน้ำ
มันเป็นมันเป็นริมมันเป็นริมคลองตอนแรกก็นึกว่าตัวเหี้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันจะตายไหมมันจะเจ็บหลังไหมไม่เป็นอะไรเลย
อ่า
มอไซค์ใหญ่นะแล้วคนก็ตัวใหญ่เลยนะ
อ่า โอ้
ทับแบบทับไปทางล่างอ่ะ
เรียกได้ว่าเฮียเนี่ยไม่เป็นเฮียอะไรเลยแต่คนน่ะ
ใช่
เละ
คนน่ะเป็นเลย
เออ
ผมแสบหน้าดูอ่ะแล้วไม่รู้จะด่าใครด้วยไง
เออ
เออ
หันกลับไปเอ้าเอ้าเฮีย
ใครวะ
เอาไอ้เฮียไอ้เฮียจริงๆอะนะ
อย่างเงี้ย เออ น่าสงสารมาก
เคยได้ยินคำอุทานไหม
เออ
เฮียเอ้ย
เนี่ย
เออเนี่ยแหละ
เขาหันมาก็คำนั้นเลยอ่ะ
อ่า
เฮีย เห็นเต็มเต็มปากเลย
แต่คงงงจริงๆแหละเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าไม่รู้ว่าชนอะไรไงเพราะว่ามันอยู่ดีขับแบบขับไปปุ๊บมันตัดเลยตัดหน้าไงตัดหน้าปุ๊บล้มเลย
งง ไว ไวมาก มันมาไวมาก
นี่เลยมอง มองสังเกต
อ่า
ป้ายทะเบียนก่อน
อ่า
เออ
หกเก้าสองหนึ่ง
นี่หกเก้าสองหนึ่ง
นี่
ที่จัดไปแล้ว
นี่โอ้โห
ยับ เอาออก
ออกไปแล้วด้วย
ออกแล้วด้วย
อ๋อออกแล้วเหรอ
ยับ
เอองวดที่แล้วไง
เออโดนยับเลย
เออ
เออ เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราก็ เดินทางมาถึง ร้านพี่โอ๊ตแล้วครับผมนั่นครับโฟกของเรารออยู่นะครับไปกันครับผมคุณผู้ชม
โอ๊กเต่า
ไปชมโฟกกันดีกว่า
นี่มาถึงแล้วมานั่งสง่างามอยู่ในบ้านคนอื่นเขา ก็คือเป็นบ้านของพี่โอ๊ตแอร์คูนั่นเองนี่ก็เป็นฉายาที่วงการโฟกรู้จักกันนะฮะเพราะว่าแกทำหลายรุ่นมากโฟกเต่าโฟกเอ่อ Type สามโฟกแวนโฟกตู้โฟกอะไรทำหมดอะนะครับเพราะว่า มีชื่อเสียงทางด้านของการ build interior ภายในหรือว่าทำสีภายนอกก็ตามแต่วันนี้อาจจะไม่เห็นหน้าพี่โอ๊ตว่าแกไม่อยากออกสื่อนะครับแต่แกก็นั่งอยู่ข้างๆผมนี่แหละแกคอยให้ข้อมูลอยู่ นั่งสง่างามอยู่ฝั่งนี้ ใครผัดกะเพรา ขนาบข้างในร้านอาหารสองข้าง ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามาเยือนในรังของพี่โอ๊ตเขาเลยวันนี้เนี่ยข้อมูลที่เราจะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังกันนั่นก็คือข้อมูลของโฟล์ค Type สามของผมนั่นก็คือปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นั่นเอง Type สามหรือว่า Fastback ใช่ไหมครับพี่โอ๊ต เขาเรียก Fastback นะ Fastback มันก็จะมีในในปีนั้นๆเนี่ยมันจะมี Fastback มี Notback แล้วก็
Square back
Square Back Square Back นี่เป็นยังไง
เป็นท้ายท้ายแวนครับ
อ๋อเป็นแวนอ่ามี Fastback มี Notback แล้วก็มี Square Back อ่านะครับหรือ Square Back อะไรก็ได้แล้วแต่สำเนียงนะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะหยิบมาเล่านั่นก็คือรถของตัวเองนั่นก็คือ โฟล์ค Fastback เป็นเกียร์ออโต้เป็นเขาเรียกเกียร์ automatic เกียร์ automatic เนี่ยต้องบอกว่าหายากมากใช่ไหมพี่โอ๊ต
เดี๋ยวโตแท้หายาก
เออออโต้แท้หายากเออทำไมประเทศไทยเขาไม่เอาเกียร์ออโต้แท้เข้ามา
เอ่อเป็นรถนำเข้าครับตัวเนี้ย
ครับ
แล้วก็มี semi-auto ด้วย
อ๋อ Semi-auto เป็นยังไงอ่ะ
คือรู้สึกว่าจะต้องจะต้องเข้าเกียร์ครับรู้สึก
อ๋อ จะต้องเข้าเกียร์ก่อน ต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นที่คนถามหากันเยอะมาก และอย่างนึงก็คือรุ่น Notback Notback เนี่ยก็คือผมมีอีกตัวนึงก็คือเป็นปี หกสาม ซึ่งเก่ามาก พี่โอ๊ตก็เคยบอกว่าที่มันเป็นคอนโซลเปียโนเนี่ยหายากมาก อ่า แต่ผมก็มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วกัน วันนี้เราหยิบไอ้ตัวนี้มาเพราะมันมีเสน่ห์ตรงที่ท้ายลาด ซึ่งรถโฟล์กเสน่ห์ของมันเนี่ยก็คือเป็นการขับหลังคาบูคู่ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ การตกแต่งก็แบบคลาสสิกเลย ล้อกระทะเหมือนเดิม มีฝาตบล้อแบบเงาๆนะครับ แล้วก็การทำตกแต่งภายในต้องบอกยากมาก แต่พี่โอ๊ตทำได้ทุกเรื่อง ลองตามไปดูในเพจก็ได้เลยก็คือโอ๊ตแอร์คูลนั่นเอง เขาจะทำรถของฟิล์มตั้งแต่แรก ตั้งแต่มาเป็นแบบเศษเหล็กอะนะครับ แกบิ้วตกแต่งภายในให้สวยกริบทั้งภายในทั้งคอนโซล คอนโซลเนี่ยตอนมาตอนแรกๆ สนิมกินเก่ามาก แกขึ้นโมใหม่ให้หมด โหสวยงามนะครับ
ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่คือไง
คันคันหลังนี่เขาเรียกตัวอะไร โฟล์กเหมือนกัน Type สามเหมือนกัน
แบบนี้ครับ
แต่นี่เป็นเป็น fastback เหมือนกัน คันนี้นี่คือ หนึ่งเก้าหกหก เก่ากว่าผมอีก ของเรา หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ไอ้นี่ หนึ่งเก้าหกหก ต้องบอกเลยว่าเป็นรถของลูกค้าที่ให้พี่โอ๊ตเอามาทำสี ไม่ใช่ว่ารถมันเป็นสนิมนะคุณผู้ชม อันนี้คือรถเขาทำสีให้มันดูเก่าดูเป็นสนิมนี่ฮะ รูปมาเนี่ย เอ้ยอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่มี อ๋อเขาทำสี เขาตั้งใจเนี่ยคือเอาเสื้อผ้าเสื้อผ้าพิงถ่ายรูปได้เลย เขาตั้งใจทำสีให้มันเป็นสีแบบสนิมนะครับผมไม่ใช่ว่ารถมันเป็นสนิม แล้วซึ่งสวยงามมากเห็นไหมดูคุณผู้ชมดูครับ ดูเวลาแกทำแกรื้อหมดเลยเห็นไหมแล้วแกก็ส่งคืนลูกค้าแบบนี้เลย <laughs> ว้ายไม่ใช่ แกต้องทำก่อนมาโหนี่แกรื้อหมดเลยนะ ต้องโฟล์กนี่ทำยากนะ ต้องคนเป็นจริงๆ เพราะว่าโฟล์กเนี่ย มันเป็นชิ้นส่วนนะครับ มันไม่ได้ว่ามาแบบเป็นตัวถังรถทีเดียวนะ body ส่วน body นะครับ ประตูแก้มหน้าฝากระโปรงหลังโครงหลังคานี่แยกชิ้นส่วนได้หมดเลย เขาจะมาประกอบประกอบเหมือนการต่อเลโก้อะแม้แต่อันท้ายเนี่ย นะ ยังเป็นทั้งชิ้นเลยที่เอามาต่อเข้าไป ซึ่งโฟล์กนี่คือเสน่ห์ตัวตัวฐานรถเหมือนกันมาแบบเป็นแผ่นเลยนะ ผมเคยเห็นเขาเขาแกะออกมานะครับ ไม่ใช่ว่ามาเป็นคันเหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เนี่ยนะเขาก็ทำสีสวยงามมาก หนึ่งเก้าหกหกเนี่ยมันจะแตกต่างยังไงกับปีอื่นๆนะให้ค่อยข้อมูลคุณผู้ชมหน่อย
แก้มมันครับ
แก้ม
แก้มแล้วก็โลโก้
โลโก้มันจะยังไง มันจะหักงุ้มงุ้มกว่า
อ่าโลโก้จะเป็นแนวนอน
ไอ้อันนี้อย่างนี้เขาเรียกอะไรฉลามหรือว่านกฮูกหรืออะไรหรือว่ากบ
เป็นหน้ากบครับ
อันนี้เรียกหน้ากบ ซึ่งเสน่ห์ของโฟล์กมันจะมีฉลามมีกบ ไอ้คือ Type สามเนี่ย ฉลามกบแล้วก็
นกฮูกจะเป็นตัวสปอร์ต
นกฮูกก็จะเป็นตัวสปอร์ต เออ ไอ้นี่มันเหมือนกบนะ มันเหมือนแบบหน้ามันยิ้มนะ แต่ถ้าเป็นตัวฉลามก็คือแบบของผมนะครับ ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูกันว่ามันแตกต่างกันเยอะมาก แต่การทำอันนี้กบ
รถลูกค้าเขาเอามาทำเป็นสีสนิม
เป็นสีสนิมใช่
รถพี่ฟิล์ม
เป็นสนิมเอง <laughs> บ้าเหรออันนี้ก็ลงกันสนิมอะไรให้เรียบร้อยแต่ว่าก็ทำสีให้มันดูย้อนยุคดูเก่านะครับจะได้ขับแล้วแบบได้อารมณ์นะครับและ Type สามเป็นรถที่ตอนนี้กลับมานิยมสูงมากเพราะว่ามันเก่ามันลึกแล้วก็หาได้น้อยคนก็เลยตามหากันโอเคเรารบกวนพี่โอ๊ตประมาณนี้แล้วพอดูอุปกรณ์ช่างเพียบเลยนี่นี่นี่อันนี้เนี่ยคือคนถามหาเยอะมากเก๊ะลิ้นชักเก๊ะลิ้นชักนี่ของ Type สามซื้อได้ที่นี่นะครับโอ๊ตแอร์คูนะครับอย่าลืมนะครับมีเยอะมากนะครับของ spare part อะไรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมพาไปเล่ารถผมดีกว่ารบกวนพี่โอ๊ตเขาประมาณนี้แล้วเพราะวันนี้มารับรถเฉยๆเดี๋ยวหาที่สวยๆแล้วก็นั่งเล่ารถคันนี้ให้ฟัง ตอนนี้ครับก็เอามา อธิบายนะครับให้คุณผู้ชมได้ฟังกันว่า เราทำอะไรกับเจ้าโฟล์ค Type สามนะครับ Fastback ไปบ้างนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยผมได้มาต้องบอกว่ามันเป็นสีเดิมของมันนะครับแล้วก็ผมเห็นว่าสีเนี่ยมันบางๆเนี่ยนะครับ เนี่ย เราก็เลยไม่อยากไปยุ่งกับสีมันนะครับมากแล้วก็แค่เอามาขัดแล้วก็อาบน้ำนิดหน่อยนะฮะให้สีมันมีความเงาแล้วก็สวยงาม อย่างแรกเลยที่ทำเนี่ยก็คือเราเอามาเปลี่ยนไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไอตัวไฟ นมหนูเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าทำไมเรียกว่าหัวนมเนี่ยนมหนูเนี่ยนะฮะ ก็เป็นของตรงรุ่นของมันนะครับบวกกับเราเอาคอนโซลนะครับมาชุบโครเมียมให้มันเงาขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวจมูกสันต่างๆเนี่ยนะครับก็เอามาขัดเงานะฮะส่วนช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่าทำใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าช่วงล่างเนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นสนิมแล้วมันก็ผุหมดแล้วนะครับก็คือทำสีเก็บช่วงล่างใหม่แล้วก็ทำช่วงล่างใหม่เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับแล้วก็ระบบท่อทำใหม่หมดตอนแรกผมติดเป็นท่อที่เป็นท่อสองฝั่งแต่มันไม่สวยผมได้ไปซื้อของโฟกเต่ามาเรามาดูระบบท่อที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ผมก็ย้ายจากฝั่งซ้ายเนี่ยมาอยู่ฝั่งขวาแทนแล้วก็เป็นท่อสแตนเลสบวกกับหม้อพักเนี่ยมันก็จะเป็นหม้อพักที่มันเข้าไปหลบมุมตรงนี้ได้ได้พอดีนะฮะก็เลยทำให้มันสวยงามมากกว่าเดิมแล้วก็ไฟท้ายนะครับตรงรุ่นเหมือนเดิมเพราะไฟท้ายนี้ไม่ตรงรุ่นไม่ได้ไฟท้ายก็ต้องตรงรุ่นของมันแต่ว่าแค่เราจะได้สีใหม่กว่าเดิมไงนะฮะแล้วก็ไอ้พวกอ่าโลโก้อะไรเงี้ยโชคดีที่ได้มามาครบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเก็บงานพวกงานยาง เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ งานยางงานนะครับ built-in ภายในที่สำคัญเลยนี่ก็คือเก๊ะด้านหน้าที่เป็นเก๊ะที่ทำมาใหม่สวยมากเห็นไหมฮะแล้วก็เป็นรุ่นที่เป็น automatic ที่บอกก็คือว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัยหน้าจงหน้าจอทำใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเราหุ้มด้วยเป็นหนังเอามาพันพวงมาลัยให้มันเกิดความคลาสสิกเกิดขึ้นกระจกมองข้างเห็นไหมครับยางเปลี่ยนใหม่หมดเลย
เฮ้ยนี่พี่เปิดกระโปรงหลังตรงนี้เหรอ
เปิดกระโปรงหลังตรงนี้ครับ
ไหนเปิดตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับตรงข้างประตู Type สามนะครับต้องดึงมางี้ปุ๊บกระโปรงหลังก็จะเปิดทันทีนะครับ
โอเค
อ่านี่เปิดกระโปรงหลังดูกระโปรงหลังนี่คือห้องเครื่อง อ่านี่ลังใส่ของตอนนี้เราก็ทำทำใหม่เห็นไหมครับเราก็บังไว้เพราะว่าห้องเครื่องมันอยู่ตรงนี้การเปิดห้องเครื่องก็เปิดดูได้เห็นไหมครับ
คือขับหลัง
อ่ะ
ยอดครับท่านผู้ชม
นี่ ใหม่เอี่ยมทุกอย่างนะครับเราก็ ทำใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อความสวยงาม พอมาถึงนะครับผม จุดเด่นแล้วก็เสน่ห์ในฝั่งคนขับเนี่ยนะครับก็คือการที่เราทำลายเดิมนะครับการออกแบบลายต่างๆนะครับมีช่องยางในการใส่ของนี่ก็คือเราแกะมาจากหนังสือรถเลยนะครับกระจกหูช้างสามารถเปิดได้อยู่จริงนะครับก็คือพอเราดันเงี้ยเราก็เปิดปิดอะไรได้หมดเลย นะฮะแล้วก็เบาะแนวโซฟาในการเย็บลายตารางสลับกันไปอะไรเงี้ย มันก็จะคงความเดิมอยู่ไอตัวแป้นวงกลมตรงกลางต้องบอกว่าในการทำโฟล์กมันไม่ยากอย่างที่คิดเพราะว่าโฟล์กเนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่หาของแต่งง่ายมาก อันนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำโฟล์กแล้วก็ชอบเล่นรถโฟล์กนะฮะโฟล์กในทุกๆรุ่นเนี่ยของแต่งหาง่ายมากเพราะว่ามันจะมีกลุ่มคนที่เขารักรถโฟล์กอยู่แล้วแล้วก็ในฝั่งของโซนเยอรมนีเนี่ยโอ้โหของแต่งเพียบเลยหาจาก eBay หาจากในเพจของโฟล์กก็ได้โฟล์กทุกๆรุ่นหาง่ายมากเพราะว่าเป็นรถที่คนนิยมมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ที่ผมมองว่ามันง่ายสำหรับคนที่จะมาเล่นรถใหม่ก็คือก้าวมาเล่นโฟล์กเลยก็ดีนะครับ ส่วนราคาคันนี้เนี่ยตอนที่ผมได้มาก็ห้ากว่าๆแล้วแล้วผมก็เอามาแต่ง
ห้าล้านกว่าเลยเหรอ
ห้าแสน ห้าแสน ผมก็เอามาแต่งเพิ่มเติมอีกประมาณเกือบ สองแสนเบ็ดเสร็จก็แบบราคาประมาณ เจ็ดแสน up นะครับผม ก็คันนี้ รักมาก คันนี้ ก็ สองจิตสองใจว่าจะขายหรือไม่ขายดีอ่านะครับเพราะว่ามันมันมันรักแล้วมันก็หาไม่ได้แล้ว แต่จริงๆแล้วผมก็มีคันหนึ่งก็คือเป็นโฟล์กอีกคันนึงเป็น Type สามเหมือนกันแต่ว่าเป็นเอ่อ notchback นะครับอันนั้นก็คือไม่ใช่ท้ายลาดแบบนี้คันนี้มันก็เลยอยากจะเก็บไว้แต่ถ้าข้อเสนอดีก็ค่อยว่ากันนะครับก็แล้วแต่ข้อเสนอแล้วกันครับ
ขับไปที่ไหนคนก็มองเลยนะคันนี้
เอามองดิคันนี้ ฮะเพราะมันดับไง
เสียงดังไม่ได้
<laughs> เสียงดังไงเอาโอเคครับคุณผู้ชมครับก็อันนี้เนี่ยก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับแล้วการทำรถโฟล์ค Type สามของผมนะครับใครที่มีรถโฟล์กอยู่แล้วก็อยากจะปั้นต่อก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วกันแล้วก็ส่วนรุ่นอื่นๆใครอยากรู้รุ่นไหนหรือว่าใครอยากให้เราช่วยหาของยังไงก็ส่งเข้ามาในเพจของเรานะครับรายการ Classic Boy ก็รักชอบอย่าลืมนะครับที่สำคัญเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยเผื่อเรามีอะไรอัปเดตนะฮะเราจะมาเจอกันตลอดเวลานะครับก็ช่วยเชียร์เพจของ Classic Boy กันเยอะๆด้วยนะครับบ๊ายบายครับ กูชินกู กูเสือกไปเหยียบคลัตช์อีก กูก็ว่าทำไมแม่งเกียร์แม่งเข้าไม่ได้
รถออโต้
ออโต้
หักเหยียบ
กูแม่งเหยียบคลัตช์กูเหยียบ
ถอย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 เลยถอยเลยถอยเลย
กูเหยียบคลัตช์มิดเลยเมื่อกี้
ขับคันนั้นมานะครับ โอ้ยหายดิ
กูก็ว่าทำไมเกียร์กูเข้าไม่ได้อ๋อไอออโต้
อืม